My own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.
สวัสดีครับ พบกับผมอร่อยกับไหลอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้ก็สิพามากินนี่ครับ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะครับ ก็เฮ็ดเองนะครับผม เปื่อยๆเลยครับ แซ่บๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเน้นๆเกี่ยวกับตีนนะครับเนาะ พอดีก็ว่าซื้อซื้อของมาก็อยากใช้ให้มันคุ้มค่านะครับเนาะ ก็บ่ให้มันสิ้นเปลืองนะครับเนาะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราสิมาลุยกันเลยครับ หอมๆแซ่บๆเลยพี่น้อง ก่อนกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นี่ตีนไก่เปื่อยๆเลยพี่น้อง ข้นๆข้นๆอันนี้ก็แม่ผมเป็นคนเฮ็ดนะครับ ขนมจีน นัวขนาดพี่น้อง แรกก็สิขอทั้งใช้ทั้งมือทั้งช้อนนะครับเนาะ คนๆคนๆหลายอีกแล้ว ว่านสิบ่หลายพี่น้อง อืม ผักแกล้มกับผักชีลาวเนาะครับ สลัด ถั่วพู ถั่วฝักยาวครับ มะระขี้นกครับ ตามสเต็ป มาตรฐานครับ อืมเปื่อยดีขนาด อั่น เพิ่นโทรมานำ เนี่ยผมกำลังสิถ่ายคลิป ว่า อั่น ไปเฮ็ดลาบเป็ดช่วยแหน่พะนะ เพิ่นสิเฮ็ดลาบเป็ดกินมื้อนี้ ผมก็เลยว่า เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปก่อน เดี๋ยวสิบ่ทัน มันสิบ่ทันหมู่ครับ คลิปผมก็แฮ่งบ่ทันได้หลายปานใด แซ่บแรง เปื่อยดีครับ อืม ผมว่าสิยำมันอยู่แต่ว่ากระดูกตีนไก่มันใหญ่โพด อืม ยำบ่ได้ครับ อื้อหือ อ่าแน่นอิงติ่ง อืมแซ่บแฮงพี่น้อง ตีนไก่ก็บ่น้อย ข้าวปุ้นก็บ่น้อยว่ามันสิบ่หลาย อุตส่าห์มี อี พี หนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันหลายโพดอะ อุตส่าห์ดร็อปลงไป พอเทไอ้ข้าวปุ้นแกงข้าวปุ้นลงไปก็มาเบิ่งอีกมันก็หลายอีกคือเก่า แต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าหลายแน่นปานใดคือจั่งไอ้รอบรอบก่อนรอบกินอ่า ไอ้ขนมจีนลูกชิ้นปลาเนาะครับ ครับ ถ้า อี พี นี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไหลนำนำด้วยครับผม ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามคลิปผมตลอดนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับอ่ารักทุกคนนะครับผม อ่าอร่อยกับไหลก็ไปก่อนล่ะครับ